ช่องเสียบ RAM หรือสล็อต เป็นช่องที่เอาไว้ใช้สำหรับเสียบแผงหน่วยความจำ RAM แบบต่างๆ ลงไปบนเมนบอร์ด สามารถแบ่งออกตามลักษณะโมดูลของหน่วยความจำ RAM ได้เป็น สาม แบบ แบบแรกคือแบบ ซิม หรือ Single Inline Memory Module เป็นช่องเสียบหรือสล็อตแบบเก่าที่มักถูกนำไปใช้งานกับหน่วยความจำแบบ อี ดี โอ RAM ทั้งแบบ สามสิบ และ เจ็ดสิบสอง พิน ซึ่งในปัจจุบันโมดูลของหน่วยความจำและช่องเสียบแบบนี้ได้เลิกใช้ไปนานแล้ว แบบที่สองคือแบบ ดิม หรือ Dual Inline Memory Module เป็นช่องเสียบหรือสล็อตที่ถูกนำไปใช้งานทั้งกับหน่วยความจำแบบ เอส ดี RAM และ ดี ดี อาร์ เอส ดี RAM ที่ซึ่งมีจำนวนพินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด พิน และ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ พินตามลำดับ รวมทั้งกับหน่วยความจำรุ่นใหม่ๆอย่าง ดี ดี อาร์ ทู ที่ซึ่งมีจำนวนพินมากถึง สองร้อยสี่สิบ พินด้วย โดยที่หน่วยความจำแบบ ดี ดี อาร์ เอส ดี RAM นั้น เป็นหน่วยความจำที่กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายอยู่ในปัจจุบัน แบบสุดท้ายแบบที่สาม คือแบบ ริม หรือ Rambus Inline Memory Module เป็นช่องเสียบหรือสล็อตที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานกับหน่วยความจำแบบ อาร์ ดี RAM โดยเฉพาะ มีจำนวนพินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ พิน ปัจจุบันโมดูลของหน่วยความจำและช่องเสียบแบบนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก เนื่องจากหน่วยความจำแบบนี้นั้นมีราคาแพง
การติดตั้ง RAM แบบ ดี ดี อาร์ และ ดี ดี อาร์ ทู เอช ดี RAM ลงบนช่องสล็อตแบบ DIMM ในการเสียบแผง ดี ดี อาร์ และ ดี ดี อาร์ ทู เอช ดี RAM ลงบนช่องสล็อตแบบ DIMM นั้น อันดับแรกค่ะ ให้เราทำการง้างตัวล็อกที่ปลายทั้งสองด้านของสล็อตใดๆออกจากกันเสียก่อน หลังจากนั้นจึงค่อยเสียบแผง RAM ที่เราได้เตรียมเอาไว้ ลงไปตรงๆในร่องสล็อตนั้น โดยให้สังเกตรอยบากหรือว่าร่องของแผง RAM ที่มีอยู่เพียงหนึ่งร่อง ก็จะต้องเสียบให้ตรงกับบ่าที่อยู่ในร่องของสล็อตด้วยนะคะ และเมื่อเสียบแผง RAM ลงไปในร่องสล็อตแล้ว ก็ให้ใช้นิ้วโป้งของทั้งสองมือกดไว้ที่ขอบด้านบนของปลายทั้งสองด้าน แล้วออกแรงกดลงไปเพียงเล็กน้อย ตัวล็อกที่ปลายทั้งสองด้านของสล็อตก็จะถูกดันให้กลับเข้าที่โดยอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับยึดแผง RAM ให้ติดแน่นอยู่ในช่องสล็อตนั้นอย่างมั่นคง